ไปครับทักทายกันครับเช้า มื้อนี้ วันที่ 11 พฤศจิกา หมอกหนา หนาแบบ 50 เมตรเนี่ยมองบ่เห็นหยังเลย นี่ อันนี้ เช้านี้มา ชมสวนหลังวัดที่พากันเฮ็ดไว้ อันนี้ปลูกบักถั่วบักแตง หลุมข้างนอกนี่ อันนี้เป็นแปลงของคะน้า จริงๆแปลงผักอินเดียนี่บ่ต้องเฮ็ดให้นูนขึ้นครับ บ่ต้องขุดดิน นูนขึ้น เพียงแต่ว่าขุดคูอ้อมไว้ให้มันปล่อยน้ำใส่ได้ส่วนมากอินเดียเขาบ่ได้รดผักคือบ้านเราครับ อินเดียเขารดผักเขาปล่อยน้ำใส่ เขาปล่อยน้ำใส่ให้มันโหงเลย นี่คือการรดของอินเดียแล้วก็อยู่ได้หลายมื้อ อยู่ได้หลายมื้อ บ่ต้องมาหดซุมื้อคือบ้านเรานะ อันนี้เฮ็ด ข้างบักมะระปลูกมะระ อันนี้ปลูกมะระ อันนี้แปลงคะน้าครับนี่ปลูกได้ห้าแปลงนี่ อันนี้ปลูกไว้ห้าแปลงที่ไปซื้อมื้อนั้นอยู่ในบ้าน ที่คุณหมอเพิ่นปลูกไว้ด็อกเตอร์เพิ่นปลูกไว้ อันนี้ก็คิดว่าสิเป็นกะหล่ำแต่มันสิเป็นกะหล่ำแม่นบ่เพราะว่า ไปซื้อเบี้ยมาอยู่จากตลาด จักมันสิเป็นหยัง เอาเป็นหยังก็กินอันนั้น มันเป็นผักหยังก็กินอันนั้นล่ะ นะ อันนี้เป็นบักแข้งบักแข้งบ้านเราก็มี บักเขียนี่บักเขียแต่ว่าอยู่นี่มีแต่บักเขียยาวพันธุ์บักเขียยาว อยากได้บักเขียเปาะอยู่ อยากได้บักเขียเปาะมาปลูก พอได้ครบเปาะเปาะนะ มาเบิ่งอันนี้ผัก ผักอิหยังอะ จื่อชื่อบ่ได้ อันนี้เขาเจ้าปลูกไว้แต่โดน อันนี้เป็นหัวไชเท้านี่หัวไชเท้า กำลัง หัว ใหญ่แต่ว่ามันก็ นั่นแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็ อายุพอสมควรแล้วล่ะ อันนี้หว่าน อันนี้เพาะเมล็ดแปลงสั้นๆนี่เพาะเมล็ด 3 4 5แปลง ฝั่งนั้นเป็นบรอกโคลีฝั่งนี้เป็น บักเขือเครือ มะเขือเทศบ้านเรา อันนี้เป็นกะหล่ำห่อ กำลังเพาะ <coughs> อันนี้สิเป็นขาวปี แปลงนี้ เพราะว่าสองแปลงนี้จักมันแปลงใดเป็นคะน้าจักแปลงใดเป็นในมะเขือเทศ บ่แน่ใจเด้อนี่ ต้องรอให้มันเกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาเป็นใดก็เป็นนั่น อันนี้ด็อกเตอร์เพิ่นหยอดผักบุ้ง ผักบุ้งจีนแปลง กำลังปง โอ้หมอกหนาแห้งครับ หมอกหนาแห้งอันนี้หว่านเมล็ด นี่ยังก็หัวแดงๆนะ หัวแดงๆนี่ <coughs> หัวแดงๆ นี่ผักบุ้งได้สองแปลง ผักบุ้งได้สองแปลงอันนี้เป็น หอมป้อมหรือว่า ผักชีลาวบ้านเฮานั่นล่ะ เป็นหอมป้อมนี่ ได้สองแปลงคือกัน มันได้สองแปลง นี่เนาะ พามาชมสวนเป็นไร่พุ่นละพื้นที่นี่ใกล้เต็มแล้ว ก็บ่สิบ่พอไร่ก็สิ3งาน โดยประมาณนี้ นี่ พากันขุดอยู่นี่ล่ะใส่บักจกล้วนๆ ในการขุด ใกล้สิเต็มแล้ว ผักก็เริ่มงอกเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว เริ่มเห็น นี่พาชมก็เลยพาชมสวน เลยพามาชมสวนเช้านี้กับบรรยากาศหมอก หมอกยามเช้าหนา หมอกหนาๆยามเช้า อันนี้ยังบ่ทันได้ลง ฝั่งนี้ยังบ่ทันลง เพราะว่านั่นก็มีผัก นี่หว่าน หนาตึบ นี่ผักอันนี้ หว่านใดซื่อๆใดก็เสียบ เอาซองมันเสียบไว้พร้อม โอ้ใส่ยาจนเม็ดเขียว พากันขุดกับ ทีมแม่ครัว ที่เพิ่นมาเฮ็ดครัว นี่เหลือพื้นที่ตรงนี้ว่าสิหาบักแตงมาปลูก บักแตงบ่ทันมี บักแตงมีอยู่น้อยๆหลุมหนึ่งก็เลยอยากได้พันธุ์เม็ดบักแตงอีก นี่การปลูกก็ดึงเสือกปลูกจั่งซี้ล่ะให้มันตรงๆงามๆเฮ็ดงามพร้อม นี่ ปลูกไปนำเชือกอันนี้เป็นบักถั่วนะครับบักถั่ว ถั่วไร้ข้างนี่ล่ะ มันหาไม้ยากครับ มันหาไม้เฮ็ดข้างยากยาก ก็เลยหาพันธุ์บักถั่วไร้ข้างนี่ มาปลูก ปลูกห่างๆแหน่จักหน่อยเพื่อหม้องทางย่างอันนี้เป็นถั่วลันเตาครับถั่วลันเตาได้3แถว ถั่วลันเตาได้3แถวนี่ นี่ปลูกคู่สาเหตุที่ปลูกคู่จั่งซี้ก็หา ไม้มันหายากครับสิมาเฮ็ดข้างก็เลยปลูกคู่จั่งซี้แล้วสิเสียบข้างไว้ตรงกลาง สิเสียบข้างไว้ตรงกลาง นี่ปลูกคู่อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง ได้สองแถว สองแถวเคิง กระเจี๊ยบแดง ให้เบิ่งพันธุ์มันแก้ว ที่โยมแม่เครือเอามาจากญี่ปุ่น เป็นพันธุ์มันแก้วญี่ปุ่น <coughs> ว่าสิขยายออกมานี่ครับ จงเหลือพื้นที่ไว้นี่ เลย ปลูก ทั่วมานี่ มีพื้นเหลือพื้นที่ตรงนี้ก็เลยสิขยายออกมานี่จากสองร่องสองคู่มาขุดคู่ขึ้น สองคู่ นี่พันธุ์มันแก้วญี่ปุ่น อันนั้นเป็นดอกสโหน สโหนตะไคร้เพิ่นปลูกไว้หลายหลายเพิ่นนำข้างกำแพง เต็มมีอ้อย อ้อยก็ปลูกไว้ อ้อยนี่ปลูกไว้ถ้าใช้งานเป็นบุญกฐินเป็นหยังสิ ใช้ได้ อันนี้ก็เจี๊ยบเขียว อันนี้เตาเผาขยะครับ เตาเผาขยะ นี่บักนาว นี่บักนาว บัก ใบบักกูด บักซีดาเขาเจ้าปลูกไว้เนาะ บักนาว บักกูด บักซีดา บักม่วง บักม่วงก็หลาย นี่คือสวน โอ้ ขุดไป ปลูกไปปลูกมาใกล้สิเต็มหมดแล้ว ด้วยการใส่บักจกขุดอย่างเดียว ใส่บักจกบักจอบขุดอย่างเดียว ใกล้สิเต็มพื้นที่แล้ว โอ้ หาลางเทื่อก็ พื้นที่กว้างๆ กว้างต่อกว้างนี่คิดว่าสิปลูกอิหยังน้อยจั่งสิเต็ม ปลูกไปปลูกมามันสิบ่พอ มันสิบ่พอแนวปลูก พื้นที่สิบ่พอแนวปลูก ปลูกไปปลูกมาใกล้สิเต็มแล้ว ใกล้สิเต็มแล้ว นี่เนาะ เบิ่งแปลงผักยาวๆเลย เฮ็ดยาวๆสุด ให้ยาวสุด หมดสุดทางเลยแปลงผัก เฮ็ดยาวๆสุดหมดสุดทาง เหลือไว้แต่ทางย่าง เหลือไว้ทางย่าง ให้เบิ่งฝั่งทางพุ้นนะ ดอกเตอร์ปลูกหยัง ฝั่งนี้เพิ่นหยอด เม็ดผักบุ้ง เพิ่นหยอดไปหลุมไปหลุม เพิ่นละบ่หว่าน <coughs> บ่หว่าน หยอดไปหลุมไปหลุมเอา นี่ เม็ดผักบุ้งหมดเพิ่นหว่านหยังต่อ นี่บ่รู้คือกันว่าเพิ่นหว่านหยังต่อ มันบ่ทันเกิด เกิดมาเดี๋ยวก็รู้ เกิดมาเดี๋ยวก็รู้ นี่เนาะ บักเขือก็งามเด้ เบิ่งใบบักเขือ บ่ เอ้ย งามคักเด้ พุ้น มีแต่ใบคาฝ่ามือนี่ ใบบักเขือเพิ่น เอาครับ เจอกันคลิปต่อไปมื้อนี้ เช้ามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหมอกยามเช้า ดวงอาทิตย์กำลังออก กำลังมา พามาเบิ่งบรรยากาศหมอกยามเช้ากับ เบิ่งสวน เบิ่งชมสวนผักหลังวัดที่พากันปลูกไว้ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี่ ช่วงเฮ็ดพากันเฮ็ดสวนปลูกผักไว้ ไว้ถ้าต้อนรับผู้แสวงบุญ ที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญประเทศอินเดียที่มาพักอยู่วัดกุสาวดี พุทธวิหาร ก็สิได้ รับประทานผักที่ปลอดสารพิษ เพราะว่าผักอินเดียบางเทื่อบางที่มันรับประทานบ่ได้ <coughs> เพราะว่าหยังผักอินเดียนี่ บ่ฉีด ยาฆ่าแมลงครับผักอินเดีย แต่ว่าหดเอา หดเอาเลยอาบเอาเลย บ่มีการฉีดครับแต่ว่าหดเอาอาบเอา เพราะฉะนั้น ผักที่เราปลูกไว้ต้อนรับพี่น้องอยู่ในวัดไทยนี่สิปลอดภัยที่สุดครับ ปลอดภัยที่สุดอ้าวพอแดดออกหมอกก็เริ่มจาง พอแดดออกหมอกก็เริ่มจางครับ เอาคลิปนี้ก็ ลากันเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม